แม่ข้างล่างมันมีอะไรอ่ะ ขอดูหน่อย
ไม่มีอะไรเลยลูก ไม่มีอะไรเลย
ขอดูหน่อย
ไม่มีอะไรเลย
ขอดูหน่อย
อึ๊บอ้าว
มีแต่ฝุ่น
เดียวเอง นี่ถูกใจ นี่พี่โอดดูตัวนิดเดียวเองอะ
ตัวใหญ่อะ รุ่นตัวใหญ่
อันนั้นมันในทีวีนี่ของจริง นี่ โอ้ทำท่าอย่างงี้แมงกะพรุน อ๋อนี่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 ถูกใจแมงกะพรุนแมงกะพรุน
มันอันนี้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะเนี่ย
นี
โอ้โห
่แมงกะพรุน
มีตรงนี้ก็มีฝุ่นมีขี้อีก
โอ้แมงกะพรุน ไป นี่ ตอนนี้หางมันยาวเฟ้ยเลยอ่ะ
มันหางมันยาวมันเหมือนเอลซ่าจริงๆด้วย
เหรอ
ใช่
มันล่องลอยเนอะ เหมือนมันเต้นระบำอยู่เงี้ยเงี้ย
ทำสิทำสิถูกใจทำแมงกะพรุนเดินสิ
ใช่ไหมถูกใจ ไหนทำท่า เออ โอ้
สวยขนาดนี้เลยเหรอนี่
โห แมงกะพรุนเต็มเลยถูกใจ
แม่
จ๋า
ขอกินแมงกะพรุนหน่อย
แมงกะพรุนที่ไหนแล้วแมงกะพรุน
แม่ขอกินแมงกะพรุนแก่น้อยแก่น้อย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนมันมืดอยู่ นะมันเป็นปลาหมึกย่างลูกนี่มูนเจลลี่
อยากจุบ หนาวหนาว
เอาไหนขอเชิญพบกับแมงกะพรุนถูกใจได้เลยค่ะ <laughs> 2 1ไปแล้ว เย้ นี่ นี่ถูกใจมาแล้วนี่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 
เห็นไหม
ถูกใจมาแล้ว โอ้แมงกะพรุนถูกใจ ไป กว่าจะได้